ไหว้ก่อนแล้วค่อยมาถ่ายทีเดียว
จะถ่ายคลิปก็ให้เอาได้ถ่าย
ไปไหว้พระก่อน
ไปวัดไอ้
ไหว้พระก่อน ไหว้ป่า
สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ <laughs> เฮ้ยสวัสดีพี่น้องวันนี้ฟ้างามอีหลี ชอบอ่ะ สวัสดีพี่น้องสวัสดีตอนบ่ายๆนะคะพอดี FC เพิ่นพามาไหว้พระพี่น้อง เพิ่นก็ดีดี
สวัสดีพี่น้องมาฮอดอุบลแล้วเด้อจ้าก็พอดีเพิ่นพาอันไปไหว้
สวัสดีค่ะ กับ ป้า
อัน
พระธาตุอะไรยัง
พระธาตุ
พระธาตุหนองบัว
พระธาตุหนองบัววัดหนอังบัว
พระธาตุหนองบ ว
บุญฮอดยอดถึงจ้ะค่ะเนาะก่อนจะขึ้นเครื่องกับ
จ้า
ต้องมาไหว้พระขอพรก่อน
มี คนที่ใจดีพาแวะมาทำบุญนะจ๊ะค่ะเนาะ
แต่ก็ สมที่เพิ่นอยากพามาอีหลีเนาะอลังการเฮาก็บ่เคยเห็น
กลางเมืองเลย
สวยงามขนาด
นี่คือถ้าไม่ได้มา
สวยจริงๆอ่ะ
ก็มา
แสดงว่ามาไม่ถึงอุบลใช่ไหม
ยืนเรียงนี่ก็ได้เดี๋ยวถ่ายรูปให้
โอ้ยสวยมาก
โอ
แป๊บนึง
้
มันยังเพิ่งเริ่มแรกอะครับมันคือถ้าเราถอดเราจะกลาย
คุณเก่งเนาะเพิ่นเป็น FC พี่น้องมันก็ใจดีไปรับแล้วก็พามาไหว้พระ แต่อลังการมาก
มันถ้ามันไม่เหมือนอยู่แล้วเลยเนาะ
ป้าวัดที่ไทยมันสวยกว่าวัดอยู่ลาวเลยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสร้างแบบ อลังการงานสร้าง
กรุณาถอดรองเท้าหนึ่ง
สร้างได้อลังการมากเลย
แต่ให้ถอดรองเท้าให้ใส่รองเท้าเขาคือกันคุณจะอันมองซักซิแต่ละที่แบบบ่ให้ถอดบ่ให้ใส่รองเท้าอีกแล้วเนาะ
แม่นมันก็ถูกต้องตามหลักความเป็น
ทุกที่นะ
ถ่ายให้ไหมได้เก่งถ่ายให้ก็ได้
เป็นมือกล้องมาพี่น้องมาขอพรนะจ๊ะค่ะขอพรนะจ๊ะค่ะเขาว่าต้องขอพรนะจ๊ะค่ะไปร้านค้าต้องขอการิเย่เจ้าค่ะ
<laughs> อ่ะไม่อยากใช้ฟอนต์บ้างเหรอฟอนต์ใช้แต่การนิเย่เหรอ
มากับบังเอิญพี่น้อง
เปลี่ยนมันก็ได้แตงโมก็ได้เด้อ
ก็ใส่ ผู้หญิงลาวมานะใส่ประตูมาพอดีเลยเจ้าค่ะ
เผอิญค่ะมาได้อันได้ข่าวว่า ดีเฮ้ยลองจุดเทียน
ให้จุดธูปก่อนเทียนก่อน สลือเทียน
เวียนเวียนวน
นะคือมีแต่ธูปฉันคือว่ามีเทียน
จากเทียนจะไปหล่นหายสบรุ
จะถูกก็ได้
จุดธูปลงเลยค่ะ
พูดก็ได้ ล่าสุดแต่เป็นโซเฟอร์ให้พ่อได้พี่น้องคะเป็นหดมือกล้องให้พุ่น
มือกล้องนะคะคุณเก่งนั่นเองจ้า
มาไกลที่จะขอพรอะไรคะ ฮะ
ขอให้สุขภาพแข็ง
จะขอพรอะไรมาไกล
ขอให้เดินทางปลอดภัยและไปเที่ยวแบบสนุกสนุกจ้ะค่ะ
แรง
เราต้องไหว้ข้างนอกกับข้างใน ข้างนอก
ต้องไหว้ข้างนอกเหรอ
เอาธูปเทียนปักไว้นี่ เอาดอกไม้วางไว้นี่
ทูบเทียนแล้วก็เข้าไปกราบข้างในใช่ไหม
แล้วไปกลับข้างในอย่างเดียว
โอเค นะ กราบสา สวดนะโมสามจบแล้วค่ะคำไหว้พระธาตุก่อนนะคะ สาธุ ปะจิตัง สาริกธาตุมหาโพ พุทธ รูปัง พระ สกลัง วัจสา มหา เทวะ วันทา มิเต
ขอดนแท้เถ่า
เออ
คือขอดนแท้
พี่เขามาคอยอยู่ในพี่
เฮ้ย บ่เคยมาต้องขอได้หลาย
<laughs>
ถ้าเธอได้มาก็ขอให้คุ้มแล้วเนาะ
แมน
<laughs>
แต่ว่าอลังการหูอลังการตาแหง เนาะ
โอ้แบบว่า
สภาพอลังการแท้
บ่ เคยมาอุบลแต่ละ
เอาไปชมทางในกันด้วยขออนุญาต
หลายเทื่ออยู่แต่ว่าก็บ่เคยเข้ามาที่วัดนี่บ่ได้เคยเข้ามาในวัดนี่
เคยแต่ผ่านบ่มันบ่เคยเข้ามาเห็นข้างใน
เคยผ่านซื่อๆวัดนี่นะบ่เคยเข้ามา
ดูข้างในเสียอลังการมากว่าเป็นบุญตาได้มาเจอพี่น้องคะ
ข้างในค่ะนะโอ้ ของดีอยู่นี่เอง
ต้องขอบคุณคุณเก่งที่พามานะคะ
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
ป้า
ขอเดินชมรอบๆได้ไหม
สวยมาก
ก็จะย่างรอบๆได้เลยค่ะ นะเด็กหน่อยเด็กเราเบิกเด็ก ค่ะ
สวยสุดอลังการนะเชอ
บุญหูบุญตาดี
มาเสี่ยงทายนี่ไหม
สบัน
บ่เคยเห็น
สุดยอดเลยละ
ชัดดีหิมะ
เซียมซีปะ
ขนาดนี้
เธอไม่ถ่ายรูปเหรอเธอ ในรอบๆพระธาตุก็สวยสวยรอบวัดพี่น้องนี่
โอ้บริเวณวัด
อ๋อนั่นเทียนพรรษาเหรอ
กว้าง
อ๋อไม่อันนี้ เออไปดูเทียนพรรษาสวยมาก
สวยไม่เห็น
อยากมางานแห่เทียนจังเลยอ่ะ
โอ้ยสวยมากเธอหนึ่งเด้อ อันนี้น่าจะเป็นอันของปีเก้าแล้วนี่
ของปีเก่าบ่เออปีงานเพิ่นกำลังสร้างอยู่วะ
ปีที่ผ่านมาน่ะ อันเพิ่นกำลังสร้างอยู่
เออ
แต่ละวัดเด้อวัดในอุบลนี่วัดหลายที่สุด
แม่ในเมืองอุบลมาแข่งกันเนาะพระราชิสนะ
แต่ละวัดเดี๋ยวมานั่น
อ๋อ
ขบวนนะโอ้ยเลิศ
ป้าเฮ้ย
น่าจะเป็นของปี ที่แรกนี่แหละแล้วก็ตั้งมาตั้งโชว์ไว้เลย
อ๋อ
เวลาแห่เทียนแล้วเราก็จะไปตั้งเลย ศาลากลางซะก่อนเลย
อ๋อเป็นหอระฆังอันนี้เป็นโบสถ์หรือเป็นโบสถ์เฮ้ย
อันนี้น่าจะเป็นอันจำลองขึ้นมา
โบสถ์หรือยัง เป็นวัดที่อลังการมากก็ตื่นหูตื่นตาสมกับ
แม่เรียกอันนี้
คุณเก่งพันวาถ้ามานะถ้ามาถึงเร็วน่ะจะพาไปไหว้พระ วัดนี้แหละบอก
อันนี้มันเป็นแบบ
แบบซื่อๆเนาะเป็นปูน
ที่ว่าแต่ละปีก็จะเฮ็ดแบบนี้
อ๋อ
สวยไหม
โอ้สวย
สวยมากเลย
ดูโบสถ์สิโบสถ์ใหญ่มาก
แคปให้แน่ แคปให้หน่อย
แคปรูปใช่ไหมมีบุญวาสนาได้มาเห็นพระธาตุพระที่สวยมาก
รีวิว โอ้ยบุญวาสนาบุญห้อยยอดแก้วอะไรได้นี่
เหมือนหอดยอดเกี่ยวเนาะโพดโพบ่เคยเห็นจักเทื่อ
พี่น้องเอ้ยเคยไปอยู่บ่แม่นบ่เคยมาอุบลก็เคยมาหลายเทื่อแล้วแต่ว่าบ่เคยได้เข้ามาจักเทื่อ
ผ่านซื่อๆได้ฉันก็เคยผ่านสิเห็นแต่กำแพงซื่อ
ผ่านอยู่ผ่านซื่อๆ แม่น
บัดเพิ่นพาเข้ามาผัดว่า
แต่ว่าเพิ่นพาเข้ามามื้อนี้เด้อเข้ามาเห็นเลยแบบข้างในแบบว่า
อ๋อ
โอ้มันบ่แม่นธรรมดาเนาะ
แม่นโพดโพผู้
มันบ่คืออันเฮาเห็นด้วยกำแพงอะผ่านเข้ามาจังซี่น่ะ
แม่น
บ่ได้รู้สึกว่ามันสิตื่นตาตื่นใจค่ะ
มาเห็นข้างในมันงาม อันนั้นน่าจะเป็นศาลาการประเรียนอันนี้เป็นโบสถ์แต่ใหญ่แห้งเนาะวัดใหญ่แห้งปะ
พอเข้ามาข้างในแบบโอ้ยรู้สึกว่า
ตื่นเต้นแห้ง
โอ้รู้สึกตื่นเต้นแบบ
ตื่นเต้นแบบ บอกบ่ถูกบ่ได้ว่าเขาบ่เคยเห็นวัดงามแบบนี้นะ
บอกว่าถือขน ลุกซ่าเลยน่ะเข้ามาแล้ว
เนาะ เขาไหว้พระแถวบ้านก็บ่ค่อยเห็นวัดงามแบบนี้นะ
ใช่
มันแบบ
สวยมาก
แล้วกลางคืนตอนเปิดไฟนี่คือแสงอลังการเลยนะ
สวยมากเลย
ว้า
มันเหมือนแดนสวรรค์สักอย่างเนาะเนาะ
อำมาลาคุณเก่งไปซะแล้ว แม่น
มีความรู้สึกมันเหมือนแดนสวรรค์อะไรแบบ
เลิศเลิศ ต้องขอบคุณคุณเก่งนะคะที่พามา
แต่กระเบื้องตัวนี้นะบ่ร้อนเนาะตีนบ่ฮ้อนตีน
เป็นหินอ่อน
แต่บ่ฮ้อนนะ
ใส่อำมาลาคุณเก่งไปซะแล้ว อำมาลากำลังตื่นเต้นอยากกัดถ่ายรูปเลยนะคะ นี่องค์พญานาคอลังการแฮงเนาะ
อลังการงานสร้างพญานาค
คล้ายๆกับอยู่ไอ
ตาสิทธิมีพญาคที่ไหนต้อง ไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ Thank you เลย
อ๋อเป็นเทียนนะนี่นะ เป็นเทียน
เทียน อ่ะละละบ่แม่น
เทียน
ดอกเทียนอีหลีบ่หรือว่า
เทียนเทียนนี่แหละเพิ่นเฮ็ดเอา
เทียนอ๋อ
ก็คือบ้านเฮาเฮ็ดเป็นปราสาทเผิงอ่ะแล้ว เฮ็ดแบบ คล้ายๆเขาเฮ็ดปราสาทเผิงเทียนใด
อ่ะ อ่อน
เทียนบ่เละเลียนได้นั่นนะ ไปไหว้องค์พญานาคต่อนะคะ
คุณหมออยู่โรงพยาบาล
อันนี้เป็นเทียนพรรษาปีนี้อลังการแฮง
นอนอยู่ นั่นแหละ
อ่ะ
สิมาอัน
ทรง แบบว่าน่าจะใส่เทียนหลายหลายตันเลยเนี่ยเนาะ
สิมาเบิ่งเขาเจ้าอัน เฮ็ดต้นเทียนน่ะพี่น้อง
เนาะ
บ่เคยเห็นนั่น
เก่ง
หืม
ของจริงจักเทื่อเห็นแต่ใน
ไฟเทียนเนี่ยน่าจะหลายตัน
อืม
เทียนทั้งเนื้อตัวทั้งตัวเลยบอก
ทีวีน่ะ แม่
นี่ถามช่างนี่
เก่งก็ไม่ใช่ช่างเนาะถามได้ เทียนทั้งเนื้อเลยเนาะ
เรียนแต่พอ ข้างนอก
อยากเราเบิ่ง
ครับผม
ที่ลาวไม่มีนะคะแบบนี้
มีแต่จะ จ้างสร้างไทยลงไปเมื่อกี้แหละครับ
งานแบบเห็นบ่มีครับ
เห็นอยู่ได้เห็นอยู่
เห็นอยู่ทั้งนครหลวงเวียงจันทน์
เห็นอยู่ทั้งฝุ่นทั้งนครคนนี้
ถามช่องเมฆหรือถามเรื่อง
มาช่องเมฆครับ
ช่องเมฆ
ใช้เวลากี่เดือนเสร็จ ใช้เวลากี่เดือนเสร็จเนี่ย2 เดือน
ใช้เวลา 2 เดือนพี่น้อง
2 เดือน
และเป็นงานศิลป์นะพี่น้องเป็นงานศิลป์ละเอียดละเอียดยอด
เมื่อใดก็งานแห่มัน เอากลับมาได้เลยดิ วันที่
ที่ 1ถึงวันที่
14
4
อืม
13 14วะ
เออเรากลับพอดีแล้ว
ไป13
เฮ้ยบัตรค้าไม่ตัวมันยาวปะคะ
แต่เรียกว่านะครับถ้าเขากลับเพราะเราจะกลับ12
13ส่วนแห่เรียกกันบ่
เออไปสองเดี๋ยวให้เราช่องเขียวเลยค่ะอยากเห็นค่ะ
สวัสดีครับช่างน้อยครับถามอะไรได้ครับมีช่างรองช่างใหญ่ครับ
โอ้ยว่าเป็นอย่าง
มันมาจากสปป
ว้าวก็สิเดาๆไปน้ำตา
เอากระสิดาวเราเองเปลี่ยน
เดาเว้าเองเนาะ
สวย
อันนี้จะสื่อสารถึง
ป่ะเรากลับไปไปต่อไปกินข้าว
กินข้าว
สวยสวยเหมือนสาวลาวสาวลาวดั้งเดิม
แข็งแข็ง
อันนี้นะ
เสียงเบาๆไม่ใช่บ้านเรา อันนี้ก็เป็นเทียนนะถ้ามันไม่ละลาย
เอาเร็ว
ดอกไม้เนี่ยก็เป็นเทียนหมด มันเป็นแผ่นโฟม
ๆสวยมาก
สวยค่ะ สวยไม่สวยจนอันนี้แล้วค่ะ
กินได้บนนี้
กินได้กินเลย
เอากินโลด ไอ้ปอบเอ้ย องค์พญานาคสุดยอดมากเลยอะ เป็นบุญตาที่ได้มา แล้วคนเฮ้ย คนพามากับจังแมนว่าดูดีฮาวรถเป็นฮาวรถไอ
ผิวเฮากับผิวเขา
เพิ่นเป็น
คือว่านะเขาอยู่ในฮ่มเนาะ
เพิ่นเป็นหมอ
เฮาก็อยู่ในแดด สิเปรียบเทียบกันได้แนวใด
พี่ดาวเบิ่ง
ก็ขอขอบคุณเพิ่นหลายๆนะเจ้าค่ะเนาะ
แม่น คุณเก่งนะคะ
พามาทำบุญแล้วก็
ไปรับพร้อม
พามาไปกินข้าวแล้วก็ไปส่งสนามบินนะเจ้าค่ะเนาะ
ขับรถบักสวยๆเด้อไปรับ
คุณเก่งใน ณ ที่นี่ด้วยนะเจ้าค่ะ
แม่น จะได้กันเนาะ เขาก็จะได้ฝากไว้กับสักนิดแล้วเราจะไปกินข้าวต่อเนาะค่ะ เจ้าค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นรถเพิ่นมารับ
50 อุ้ย
ทะเบียนบ่
950 สวย เลขสวยมากเลย
5950
เออ คันแรกของ FC ที่มารับเฮา
ต้องซื้อ ต้องซื้อใช่ไหม
950
โอเค จัดไป
และก่อนจะไปสนามบินก็พ่อเพิ่นมาพามาทำบุญ ออกแท้แน่นอน สามตัวตรงจะหาจัดไป ใครมีนาขายนา ใครมีรถขายรถ ใครมีที่ขายที่นะจ๊ะคะ
ถ้า
แล้วมาอยู่กับอำมาลาจ้ะค่ะ
เธอจะรับผิดชอบเหรอ สวัสดีค่ะพี่น้อง